ในโลกเรานี่มีศีลและธรรมศีลกับธรรม
ครับ ครับ
รวมกันว่าศีลธรรม
อืม
ศีลก็คือข้อห้ามคือกฎระเบียบไม่ทำตามหรือฝ่าฝืนผิดแต่ธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่ประพฤติถ้าไม่ทำตามไม่ผิดกฎหมาย
ครับ
อาจจะไม่ผิดศีลห้าด้วยซ้ำ
อืม
แต่จะเสียหายทางคุณธรรม
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก
จริงๆ ถ้าเกิดเรานับถือพระพุทธเจ้าอยู่ในศาสนาพุทธมีสัมมาทิฏฐิ เวลาไปงานศพ เอาจริงๆหลวงพ่อพระพุทธเจ้าเคยตรัสสอนไหมว่าควรจะพูดว่าอะไร
พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ในบทสวดติโลกุฏฐสูตรนะให้ญาติโยมผู้ศึกษากดไปดูในชื่อพระสูตรว่าติโรกุฏฐสูตรตรัสเรื่องคนเป็นกับคนตายให้เรามาระลึกถึงว่าผู้ตายกับคนเป็นอยู่
ครับ
มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงมีพระคุณต่อกันอย่างไรพระพุทธเจ้าตรัสว่าอัฏฐาสิเม
ครับ
อากาสิเม ญาติมิตตาสขาจเมเป็นต้นมียาวกว่านี้อีกให้คนเป็นระลึกถึงว่าคนตายเนี่ยได้ทำอะไรไว้แก่เรา
ครับ อืม อืม
ได้ให้อะไรไว้แก่เรา
อืม
อัฏฐาสิได้ให้แล้ว
อืม
อากาสิได้กระทำแล้ว
ครับ
ท่านได้ให้อะไรแก่เรา
ฮะ
ลูกเต้าก็จะบอกให้ความสุขให้ความรักให้สมบัติให้เกิดมาให้ชีวิต
อ๋อเอาให้ระลึกถึงสิ่งนั้น
ท่านได้ให้แก่เรา ให้ลึกถึงสิ่งนั้น
อ๋ออ๋อ
อากาสิเมท่านได้กระทำอะไรไว้แก่เรา
อื
กระทำคือการเลี้ยงดูการอบรมอันนี้ไม่ใช่เฉพาะบิดามารดากับบุตรนะรวมถึงครอบครัวสามีภรรยาลูกเต้าญาติมิตรด้วยคนต้องมีความสัมพันธ์ต่อกัน
ม ครับ
อาทาสิเม อาทาสิเมเมแปลว่าแก่เรา
ครับ
ท่านได้ให้อะไรไว้แล้วแก่เราได้ทำอะไรไว้แก่เราญาติคือญาติมิตตาคือมิตร
อืม
สขาคือเพื่อน
ครับ
ญาติมิตรเพื่อนได้มีการเกื้อกูลอย่างไรนี่เป็นคำตรัสของพระพุทธเจ้า
อืม
ดังนั้นเมื่อมาหวนระลึกถึงว่าท่านผู้ตายเนี่ยเป็นผู้ได้ให้สิ่งนี้แก่เราได้ทำสิ่งนี้แล้วกับเราผู้อยู่ก็ควรทำบุพเพเปตพลีการจัดงานศพเนี่ยเป็นพลีกรรมอย่างหนึ่ง
อืม ครับ
เรียกว่าบุพเพเปตพลี
อืม
คือการอุทิศให้แก่บุคคลผู้ล่วงลับไปแล้ว
ครับ
ไม่ทำก็ได้ไม่ผิดกฎหมาย
อืม
แต่ไม่ทำผิดธรรมะ
อื
ขาดธรรมะ
ม ครับ
คือในในโลกเรานี่มีศีลและธรรมศีลกับธรรม
ครับ ครับ
รวมกันว่าศีลธรรม
อืม
ศีลก็คือข้อห้ามคือกฎระเบียบ
ครับ
ไม่ทำตามหรือฝ่าฝืนผิดแต่ธรรมะเนี่ยเป็นสิ่งที่ประพฤติ ถ้าไม่ทำตามไม่ผิดกฎหมาย
ครับ
อาจจะไม่ผิดศีลห้าด้วยซ้ำ
อืม
แต่จะเสียหายทางคุณธรรม
อื
นี่คือคำตรัสแต่พระพุทธเจ้าไม่ได้บอกหรอกว่าตั้งศพกี่คืนพระสวดกี่องค์
ม ครับ อ๋อ
อันนี้เป็นวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ลูกหลานคนอยู่เกิดภายหลังเนี่ยประยุกต์ใช้
ครับ อืม
จะสวดกี่จบอันนี้เป็นเรื่องของวัดนั้นๆ
ฮะ ครับ
เป็นธรรมเนียมของวัดนั้นๆบางแห่งท่านอาจจะ
อืม
มีเทศหนึ่งกัน
ครับ
ในการตั้งศพคืนนั้น
อืม
มีสวดหนึ่งจบ
ฮะ
บางวัดอาจจะสวดสี่จบ
ครับ
ก็สุดแท้แต่มันเป็นเป็นธรรมเนียมของที่นั้นๆ
อ๋อ
อย่าไปจับผิดกัน
คือหมายถึงว่าสุดท้ายก็คือพระพุทธเจ้าคือสอนให้พิจารณาธรรมใช่ไหมหลวงพ่อ
ถูกต้อง
อื
คือ
ม
คือเรื่องพิจารณาเนี่ยไม่ต้องรองานตายอ่ะ
ครับ
ก็ให้พิจารณาทุกวันนี่แหละ
อ่า
คือเรามีความแก่เป็นธรรมดาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาเรามีความตายเป็นธรรมดา
ครับ
ถ้าพิจารณาทุกวันทุกวันทุกวันใจก็จะเข้าถึงใจจะยอมรับ แต่ถ้าว่าแต่ปากนี่ก็สวดไปสักแต่ว่าสวดไปก็
อืม ครับ
ไม่มีผลอะไร
หลวงพ่อแล้วอย่างการที่เอ่อ เราอย่างที่บอกว่างานศพเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของว่านิมนต์พระมาสวดแล้วก็อาจจะมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคืออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลมีสวดบังสกุลอะไรใช่ไหมครับอันนี้คือมันจะมีคนอีกกลุ่มนึงอีกที่บอกว่าไม่เป็นไรหรอกงานศพไม่ต้องไปอยู่ที่ใจก็เอ่อเดี๋ยวเขาจะนั่งสมาธิแผ่บุญกุศลให้อยู่ที่บ้านอ่ะ ถามตรงๆได้ไม่ได้
การว่าจะตอบว่าได้ไม่ได้ เราก็ไม่ทราบนะว่าเขามีพลังจิตสูงจริงหรือเปล่า ถ้าเขามีพลังจิตสูงสูงจริงๆนะ
อืม ครับ
จิตชนิดว่าเป็นคือสมาธิมีระดับนิดหน่อยคือคณิกะสมาธิ
ครับ
สมาธิที่ดีขึ้นมาหน่อยก็อุปจารสมาธิ
ครับ
สมาธิที่มั่นคงเลยเรียกอัปปนาสมาธิ
ฮะ
ถ้าเขามีสมาธิระดับอัปปนาสมาธิเนี่ยพลังจิตก็น่าจะมีพลังงานสูง
อ๋อ
แต่ไม่อยากให้คิดอย่างนั้น
ครับ
เพราะว่าการไปเนี่ยมันได้แสดงออกทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม
ครับ
เป็นมิตรภาพทางสังคมดังที่คุยกันในตอนต้นรายการ
ครับ
ถ้าไปร่วมได้
ครับ
ไปเถอะ เพราะเรายังอยู่ในโลก
อืม ครับ
เรายังไม่เป็นพระอริยะทั้งหมดแต่ถ้าไกลๆไปไม่ได้อาจจะด้วยสุขภาพร่างกายการเดินทางเงินทอง
ฮะ
จะต้องขับรถไปไกลๆซื้อตั๋วเครื่องบินไปไกลๆ
ครับ
อันนี้หากไปไม่ได้ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง
อืม
ก็ควรจะโทรศัพท์
อื
ควรจะ
ม
โอนไป
ครับ
ทำบุญบางทีโอนมาจากต่างประเทศ
ครับ
บางทีพ่อแม่ตายลูกกลับไม่ทันด้วยโควิดระบาด
ครับ
กักตัวมาแล้วต้องกักตัวห้าวันเจ็ดวันอะไรเงี้ย
ฮะ
ก็โอนเงินมา
อืม
ก็ก็ได้เหมือนกันเป็นเป็นการทำบุญเหมือนกัน
ครับ อืม เคลียร์เลยหลวงพ่อ
เจริญพร
ขอบคุณครับ
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก